ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ กล่องดำกับแบตลิเธียมนะครับ คราวนี้ผมจะเอาแบตลิเธียมออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตเดิมแบตตะกั่วใส่เข้าไปนะครับ แต่ว่าเพิ่มจาก 4 ลูกเป็น 5 ลูกนะครับ หรือว่า 60 โวลต์ครับ จะลองทดสอบดูว่ามันจะแรงขึ้นขนาดไหนนะครับ แล้วก็มอเตอร์จะมีความร้อนเพิ่มขึ้นประมาณไหนนะครับ แล้วก็บางคนก็บอกว่าการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ การสลับแบตมันยุ่งยากหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ การสลับแบตเตอรี่นะครับ อันดับแรกนะครับ จะต้องดึงขั้วแบตออกก่อนทุกครั้งนะครับ ขั้วแบตที่ต่อเข้ากับกล่องนะครับ เพื่อตัดไฟนะครับ หลังจากนั้นก็จะถอดนะครับ สายขั้วบวกและขั้วลบก็คือสีดำและสีแดงที่ต่อเข้ากล่องนะครับ สีดำก็จะมี2เส้นนะครับ สีแดงก็จะมี2เส้นเช่นกันนะครับ เส้นหนึ่งก็เป็นเส้นที่มาจากแบตนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็เป็นเส้นที่ วิ่งเข้าไปยังที่ชาร์จนะครับ ก็เส้นนี้นะครับเป็นเส้นที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ คราวนี้เราก็จะเอากล่องออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ยกแบตเตอรี่ออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่แล้วก็สายแปลงนะครับ จากนั้นก็นำแบตตะกั่วใส่เข้าไปนะครับ ลบกับบวกอยู่ตรงกลางนี้นะครับ กลางกล่องนะครับ ลูกที่3นะครับ หันขั้วมาชนกันนะครับ ชนกันแบบนี้นะครับ การต่อจะได้ใช้สายสั้นๆนะครับ ถ้าเราไปสลับอีกด้านนะครับ จะต้องพ่วงสายยาวเลยครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็น4ลูกนะครับ โดยผมจะเพิ่มเป็น5ลูกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมจะ ทดสอบต่อให้ดูก่อนนะครับ ว่าการต่อปกติ 48 โวลต์นะครับ หลังจากถอดแบตลิเธียมมาแล้วจะต้องทำยังไงนะครับ ก็อันนี้เป็นสายที่ถอดออกมาจากกล่องเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่อยู่จุดนี้นะครับนำสายอันนี้เป็นสายที่มาจากช่องชาร์จนะครับ เราก็แค่จับมาคู่กันนะครับ แล้วก็ขันไปที่กล่องเลยครับ แล้วก็จากกล่องก็จะเป็นปลั๊กตัวนี้นะครับ เราก็นำสายแปลงนะครับ จากที่เราถอดออกไปคราวที่แล้วนะครับ ที่ถอดออกจากแบตตะกั่วก็คืออันนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้วตัวผู้นะครับ ที่มาจากกล่องจะเป็นตัวเมียนะครับ สมมุติว่าจ้ำสายเป็น 48 โวลต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือการต่ออนุกรมนะครับ ต่อเป็นคู่ๆนะครับ เชื่อมระหว่างลบกับบวก ลบกับบวก ลบกับบวกนะครับ แล้วก็มาออกตรงนี้ 48 โวลต์นะครับ เราก็แค่นำสายสีแดงนะครับ เข้าบวกสีดำเข้าลบ และเราก็นำขั้วตัวผู้นี่นะครับ เสียบเข้ากับกล่องครับปุ๊บเสียบเข้าไปก็โอเคครับเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับสำหรับการเปลี่ยนจากแบตลิเธียมเป็นแบตตะกั่วนะครับง่ายๆนะครับที่หลักๆเลยนะครับถ้าเราอยากสะดวกในการสลับไปสลับมาเราก็ควรจะทำสายแบบนี้นะครับเราไม่ต้องไปบัดกรีกับขั้วนะครับหรือว่าไปใช้พวกหางปลาแหวนนะครับแล้วก็มาต่อสายเอานะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ก็ง่ายต่อการสลับไปสลับมานะครับอันนี้ก็คือ1ชุด อีก1ชุดก็จะเป็นขั้วตัวนี้นะครับ XT60 หรือ XT90 ก็ได้ครับอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นแหวนนะครับเป็นแหวนไว้สำหรับต่อกับกล่องนะครับส่วนใหญ่กล่องแต่งนะครับก็จะเป็นน็อตแบบนี้ครับที่เราจะต้องใส่แหวนเข้าไปนะครับจะไม่เหมือนกับกล่องธรรมดาทั่วไป350 วัตต์นะครับพวกนั้นจะเป็นปลั๊กเสียบนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะประกอบแบต60 โวลต์เข้าไปเลยนะครับผมก็จะให้ดูระบบ48 โวลต์ก่อนนะครับ อันนี้เป็นขั้วบวกที่เราจะนำไปใช้งานนะครับ ลบนะครับมาอนุกรมกับบวก ลบพ่วงกับบวกนะครับ ลบไปบวกนะครับก็รวมเป็น48 โวลต์นะครับ ขั้วแดงนำไปใช้งานบวก48 โวลต์นะครับอันนี้เป็นขั้วลบนะครับ ส่วนลูกที่5นะครับ ผมก็จะมาไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น60 โวลต์นะครับคราวนี้เราจะต่อจาก48เป็น60 โวลต์นะครับ เราก็ต้องเอาขั้วลบนี้นะครับมาพ่วงกับขั้วบวกนี้ครับ พ่วงกับบวกนะครับ แค่นี้ก็เป็น60 โวลต์แล้วครับ แล้วเราก็นำขั้วนี้นะครับสีแดงเป็นบวก60 โวลต์นะครับแล้วก็ขั้วนี้นะครับสีน้ำเงินเป็นลบนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะนำสายตัวนี้นะครับไปต่อเข้ากับขั้วบวกและขั้วลบนะครับการต่อขั้วนะครับ ต้องระลึกไว้เสมอนะครับว่าอย่าให้ขั้วชนกันนะครับ แค่ไขควงไปโดนนะครับสองขั้วนี้ชนกันก็เปี้ยงเลยครับอันนี้เป็นขั้วลบ เรียบร้อยครับ จะให้ดีนะครับไล่เช็คน็อตทุกตัวนะครับให้แน่นเอาให้แน่นที่สุดนะครับ ห้ามหลวมเด็ดขาด ผมเคยมีประสบการณ์แล้วนะครับย้ำหางปลา คิดว่ากดแน่นแล้วนะครับหลวมเกิดอาการคันเร่ง เร่งเองนะครับ ต้องแก้ด้วยวิธีการ ปิดกุญแจดับเครื่องนะครับ ไม่งั้นมันพาพุ่งไม่หยุดเลยครับอันตรายมาก ขั้วต้องแน่นครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเช็คไฟกันนะครับ ตอนนี้มีไฟ 65 66 โวลต์นะครับโอเคถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นเราก็เสียบใช้งานได้เลยนะครับเสียบให้ถูกนะครับดำกับดำแดงกับแดงนะครับดูดีๆนะครับ โอเคเครื่องทำงานแล้วครับเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะจัดการพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับยึดให้มันแน่นๆก่อนนะครับจัดสายให้เป็นระเบียบครับ ดูแล้วตรงนี้ผมปิดฝาไม่ได้แล้วนะครับคงต้องไปเปลือยๆแบบนี้ครับ อาจจะต้องใช้เท้าเหยียบเอาด้วยนะครับแล้วผมก็จะเอาแคมตัวนี้นะครับแคมมิเตอร์คล้องไว้ครับ แล้วก็ตั้งเป็น max นะครับ ดูว่ากระแสสูงสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ไปเลยครับถนนใหญ่นะครับ พยายามอยู่เลนซ้ายครับซ้ายไม่ค่อยมีรถวิ่ง โอ้ยพุ่งครับพุ่งใช้ได้ ตอนนี้ค่อยๆบิดอยู่นะครับ40กว่าแล้ว กว่า43 44แล้วครับ45แล้ว ตอนนี้แรงกว่า กล่องแดงนะครับกล่องแดง60โวลต์กับแบตตะกั่ว คันที่แล้วนะครับคันสีขาว ผมว่าคันนี้มอเตอร์ดีกว่านะครับ รู้สึกว่ามอเตอร์แรงกว่า เมื่อกี้ยังไม่ลากสุดยาวๆนะครับ ได้45แล้ว โอ้ย แต่มอเตอร์จะร้อนหรือเปล่าเดี๋ยวไปลุ้นเอาครับ นี่ครับข้างหน้า อัดยาวๆเลยนะครับ อันนี้เอาสุดเลย โอ้ยจะตัดน้ำโอ้ย <laughs> ทางไม่สม่ำเสมอครับตกใจหมด บิดสุดครับ เอาอะไรแล้ว45แล้ว45แล้ว โอ้ยต้องมี46มาแล้วครับ46จริงๆด้วย อย่างแรงอย่างแรง47 47โอ้โห กล่องมันดีหรือมอเตอร์มันดี หรือแบตมันดีผมไม่รู้นะครับ แต่ผมว่ามอเตอร์ดี48ได้หรือเปล่า48ครับพี่น้องว้าวโอ้โหผมว่าสุดแล้วแหละ สุดแล้ว48แล้ว โอ้ย เด็ดครับเด็ดเด็ด เซตนี้นะครับ ไม่ห่วงมอเตอร์ร้อนนะ ผมว่า แจ๋วเลย แบตตะกั่วด้วยไม่ใช่แบตลิเธียม แบตตะกั่ว5ลูกนะครับเดี๋ยวผมจะไปจอดดู นะครับว่า มอเตอร์ร้อนขนาดไหน อันนี้อัดมาแค่ระยะสั้นๆให้ดูนะครับ ดูซิจะร้อนหรือเปล่า48เลยเด็ดเด็ด โอ้โห48นี่ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรแล้วครับ ถ้ามอเตอร์ไม่ร้อนนะ เจ๋งเลย ตรงไหนร่มๆเอาตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย จับมอเตอร์ด่วน ด้านนี้แล้วกันครับ เฮ้ยไม่ร้อนครับไม่ร้อนแค่อุ่นๆนะครับ โอ้ยผมเตรียมที่วัดอุณหภูมิมาไม่ต้องเลยเนี่ยไม่ร้อนนะ ขนาดอัดมานะ เฮ้ยไม่ร้อนครับไปดูการกินกระแสดีกว่าครับ อ้าวทำไมกลายเป็นอย่างนี้ หายไปเฉยเลยครับเซ็งเลย หายไปได้ยังไง แน่เอาใหม่ครับใหม่ครับ เดี๋ยวเราไปอัดข้างหน้าไหม มอเตอร์ไม่ร้อนนะ ไม่ร้อน ไม่ร้อนได้ความเร็วระดับนี้ เด็ดครับ สุดยอดเลย48นะครับตอนนี้วิ่งมา 2.5 กิโล ผมจะอัดใหม่นะครับ อัดใหม่เพื่อดูกระแส ก็คราวที่แล้วลองคันขาวนะครับร้อนจี๋เลย ร้อนจริงๆครับ อันนี้ทำไมไม่ร้อนเลยอ่ะ แต่ทนไม่ทนไม่รู้นะครับ ความร้อนหรือไม่ร้อน ไม่ได้การันตีนะครับ ว่ามอเตอร์จะไม่พังไวอันนี้ไม่รู้ ต้องทดสอบกันระยะยาวกันเอาเองนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับผมก็ไม่ได้ใส่ step down นะ ไม่ได้ใส่อะไรเลย ไฟนงไฟหน้าดูแล้วไม่ขาดนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวก็ไม่แน่นะครับ ถ้าใช้บ่อยๆผมว่าอาจจะขาดก็ได้ หรืออาจจะไม่ขาดก็ได้นะครับเพราะว่า มันรองรับไฟ 48 โวลต์นะครับ สำหรับคันนี้ผมไม่เห็น กล่องแปลงไฟนะครับ คิดว่ามันน่าจะใช้หลอด 48 โวลต์ แต่ถ้าไปใช้ 72 โวลต์ก็ไม่แน่ครับผมว่า มีครับ มีขาด ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับ คันขาวผมใส่ 72 โวลต์ไฟท้ายขาดหมดเลยครับ ดำปีเลย ปุ๊บปุ๊บ ทาง โอ้โห โชว์ก็ดีดี โอ้โห โอ้โห แตกแทบร่วง ไปครับคราวนี้ลากยาวๆดูอีกที ไปดูอัตราการกินกระแสแล้วก็ มอเตอร์จะร้อนหรือไม่นะครับ อย่าไหม้แล้วกัน ถอยครับ แป๊บเดียว40กว่า เหลือๆเลย โอ้ถ้ามอเตอร์ตัวนี้มันใช้ทนนะ ผมว่าคันนี้เจ๋ง แค่นี้ก็ ขี่มันแล้ว แต่ว่าไปหาวิธีซ่อนกล่อง ซ่อนแบตกันเอาเองครับเพราะว่ามันโอ้ยมันปิดไม่ได้ปิดฝาไม่ได้ครับ หมาเต็มเลย สู้ๆ โอ้ รถ ไปครับ ขับยาวๆอย่าวูบอย่าดับก็พอ ไปอัดให้มันร้อนๆไปเลย โอ้ย อัดอย่างนี้ไม่รู้อะไรจะพังก่อน ก็ไม่แน่นะครับไม่แน่นะ48กับ60มันยังพอไหวอยู่ครับ เท่าไหร่นะครับ45โอ้โห บิดสุดแล้วแรงเริ่มตก นะครับ ตัวจะค่อยๆตก45ก็เร็วมากแล้วครับ โอเคครับผ่อนแล้ว แรงเริ่มตกลงนิดนึงแล้ว เลี้ยวกลับดีกว่าครับ เดี๋ยวแวะจับ มอเตอร์ดูอีกที จับแบบสดๆร้อนๆเลยเป๊ะปุ๊บ จับทันที ร้อนไหมโอ้ยแช่สบายครับ โอ้ยแช่สบายเลย10 กว่าวิสบายแช่อุ่นๆครับ แช่ยาวๆได้เลยแหละ เป็นนาทีได้เลยอ่ะเฮ้ย มอเตอร์ลายนี้นะ ซื้อเลยครับ ไม่รู้เหมือนกันทุกตัวหรือเปล่าใช้ได้ใช้ได้ ไปดูกระแสดีกว่าครับกระแส เปิดดูหน่อยนะ กินกระแสทั้งหมด9 แอมป์ครับ9 แอมป์ไม่เยอะนะ9 แอมป์เอง9 แอมป์ไม่เยอะครับ พวกแบตลิเธียมหรือ BMS ขนาด30 แอมป์ก็พอแล้วครับ30 แอมป์40 แอมป์นี่นะครับมองเห็นหรือเปล่า <laughs> ลืมครับ9 แอมป์นะครับ โอเคกินไม่เยอะนะครับ ใช้ได้เลย เฮ้ยใช้ได้ครับ ทนไม่ทนอันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันเจ๋งระดับหนึ่งเลย กล่องดำ แบต60 โวลต์มอเตอร์เดิมนะครับ48 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค ก็คงไม่ต้องทดสอบอะไรแล้วนะครับแค่นี้ผมว่า ประทับใจนะใช้ได้เลย ไปลองกับอีกหนึ่งบทการทดสอบครับคือการขึ้นสะพานนะ สะพานสีแดงผมเดาไม่ถูกครับได้ไม่ได้ แต่ถ้าปลายขนาดนี้นะ มันต้องขึ้นได้ครับ แต่ว่าเรื่องของ แรงบิดกับความเร็วสูงสุดมันคนละเรื่องกันนะครับ ไปครับไปลองดูครับ แรงบิดจะดีหรือเปล่า จะขึ้นได้ไหม เพราะว่า คันที่ขี่ได้30กว่านะครับเปลี่ยนกล่องดีๆขึ้นได้ นะครับ แต่อันนี้ขี่ได้40กว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า เรามาทดสอบกันกับสะพานแดง นะครับ ไปขึ้นใกล้ๆนะครับ ไม่ได้เร่งส่ง ติดจักรยานด้วย โอ้ย ช่วยเข็นขึ้น ช่วยดันขึ้นมาหน่อยโอ้ยขึ้นได้ไหมโอ้ยหลบกอง ไอ้นี่ครับ โอ้ยกองระเบิด ขึ้นได้สบาย ขึ้นได้สบาย โอ้ย จบเลย โคตรเด็ดโคตรเด็ด ไปแล้วครับ ไม่มีอะไรให้ทดสอบแล้ว ผ่านฉลุยหมดเลย โอ้ยผมไม่รู้จะพูดว่าอะไรนะครับ อยากจะบอกว่ามันเด็ดมากครับเซตนี้เด็ดมาก บอกได้เลย จะตีราคาให้คร่าวๆนะครับ แบตตะกัว เดิมๆเรามีอยู่4ลูก48โวลต์อยู่แล้วนะครับเพิ่มอีกลูกหนึ่ง เฉลี่ยสัก500แล้วกันนะครับ ลูกละ500กล่องอีก800เป็น 1,300 1,300 จบเลยครับ แค่นี้เองไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วนะครับ แค่นี้วิ่งได้48โคตรเด็ดโคตรเด็ด เอ๊ะผมลืมอะไรหรือเปล่าไม่น่าลืมนะ มีแค่นี้ครับ นอกนั้นนะครับอาจจะ ต้องไปใส่กล่อง step down นะครับ แปลงไฟจาก60ให้เหลือ12โวลต์ อันนั้นใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้าใครอยากใส่เพื่อความปลอดภัย ก็ใส่ก็ดีครับอีกแค่รู้สึกจะ200กว่าบาทหรือ100กว่าบาทนะครับจำไม่ได้นะครับ ก็ประมาณ 1,300 1,400 1,400 1,500 ไม่เกิน โอ้ได้แรงขึ้นได้จบๆเลยมอเตอร์ไม่ต้องเปลี่ยนมอเตอร์ไม่ร้อน ว้าว สุดยอด โอเคครับสำหรับคลิปหน้าคลิปต่อไปน่าจะเป็นการทดสอบ แบตตะกั่วนะครับคันนี้ยังไม่ได้ทดลองแบตตะกั่ว 48 โวลต์กับ G72130E นะครับเพราะผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่า มอเตอร์คันขาวเนี่ย มันทดสอบกับกล่อง 72130E เนี่ยมันไม่ work เลยแต่ไม่แน่นะ ทดสอบกับคันนี้อาจจะ work ก็ได้นะ ไม่แน่ต้องทดสอบครับโอเคครับเอาไว้เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ